ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำแพงโอเวอร์เต็มเวลาคู่นี้คือตัวเน้นบอลไวของผม กดได้ กดได้สามประตูเนี่ยยืนพื้นเนี่ยสองประตูเนี่ยยืนพื้นเนี่ยลุ้นประตูสามเอาสำหรับฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด
เพียงข้อเดียวที่ฉันนั้นเฝ้ารออยากให้เธอด้วยกันอยากให้เธอด้วยกันเหมือนเคยไปวันเกิดฉันไป
ก็เธอกลับมาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมต่อที่ฝรั่งเศสให้ให้ละกันนะ
เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน
Happy birthday to me
ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีเธอถ้าฉันเลิก
ที่เธอด้วยหัวใจ
เราจะได้พบกันไหมเพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉันจะเป็นจริงได้ไหม
เราจะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ ฝากกดติดตามหน่อย แล้วก็สวัสดีหน้า YouTube ด้วยครับ สวัสดีครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวต่อฝรั่งเศสให้ละกันเมื่อกี้ยังไม่ถึงไหนเลย มัวแต่ดูฟุตบอลสดให้เนาะ
พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้งใจ
อ่ะ ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันไม่เคยเจอกับแคนาดาเลย แล้วก็ฟอร์มของแคนาดาเนี่ย กลับมาต่อที่แคนาดาตอนนั้นอิตาลีอาเจนฝรั่งเศสพอได้ไหมครับ พี่ชายหูมันไม่มีใคร หลายคนเนี่ยมองอยู่แล้ว อิตาลีอาเจนฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็น basic ที่ทุกคนมองเลยนะ แต่วันนี้ผมไม่ชอบอิตาลี ต่อให้บอสเนียแม่งฟอร์มอย่างนั้นนะ ผมให้บอสเนียฟอร์มอย่างนั้นเลย อิตาลีเป็นหมูสนามซ้อม สิงสนามจริง เออ อังกฤษคือหมูสนามจริง สิงสนามซ้อมถูกไหม แต่ ต้องบอกว่าอิตาลีเนี่ยตรงข้ามเลย เวลากระชับมิตรหรือสนามซ้อมของมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยเอาจริงหรอก แต่เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์หลักๆ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อิตาลีมักจะทำได้ดีเสมอ แต่เวลากระชับมิตรเนี่ย อิตาลีฟอร์มไม่ได้ดีเลย และเจอกับบอสเนีย นัดล่าสุดที่บอสเนียเจอกับอิตาลีนะ นัดล่าสุดที่บอสเนียเนี่ยเจอกับอิตาลี ครึ่งแรกอังกฤษ เอ้ยไม่ใช่ นัดล่าสุดที่บอสเนียเจอกับอังกฤษ ครึ่งแรกอังกฤษทำอะไรบอสเนียไม่ได้ด้วยซ้ำ ต้องเปลี่ยนแก้เกมเอาแฮร์รี่เคนลงมาถึงจะชนะบอสเนียได้ สามศูนย์ ขาดลอยขนาดนั้น แล้ววันนี้อิตาลีเปิดมา หนึ่งเจ็ดห้า สองประตูได้ครึ่ง สามประตูกินเต็ม มันเยอะเกินสำหรับอิตาลี อิตาลีเป็นบอลที่แม่งไม่ไม่สามารถทำประตูใครได้เยอะขนาดนั้น ต่อให้บอสเนียฟอร์มอย่างนี้ด้วยซ้ำแต่อิตาลีเป็นทีมที่ไม่สามารถทำประตูใส่ใครได้เยอะขนาดนั้นนึกออกไหม เออผมเลยไม่ชอบอิตาลีวันนี้ แต่ถ้าชอบก็ไปได้แต่แต่ก็ไม่ได้จะไปลองมานะแต่ไม่ชอบอิตาลีเลยวันนี้ส่วนฝรั่งเศสเนี่ยกลับมาต่อที่ฝรั่งเศส ทางด้านนัดล่าสุดของแคนาดาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันบุกไปบุกไปแพ้ฮอลแลนด์สี่ประตูต่อศูนย์ครึ่งแรกเนี่ยสู้ฮอลแลนด์ได้ดีเลยฮอลแลนด์เนี่ยครึ่งแรกกองหน้าไม่คมเองหลุดไปหลายๆลูกแล้วแต่ไม่คมเองและ สี่ศูนย์ เนี่ยคือประตูที่มาจากครึ่งหลังทั้งหมดเลยสำหรับฮอลแลนด์ถ้าแบบว่าแคนาดาเนี่ยก็ยังมีจุดบอดอยู่ที่กองหลังเวลาฟองตัวชูโรงของทางฝั่งแคนาดาเนี่ยคงหนีไม่พ้นทางฝั่งของโจนาธานเดวิสกับอาฟองโซเดวิสที่เป็นแนวรุกฝั่งซ้ายทั้งคู่เลย พอ อาฟองโซเดวิสมันเติมขึ้นไปอ่ะหลังตรงอาฟองโซเดวิสมันจะบอดตลอดอันนี้คือจุดด้อยของแคนาดาเวลาอาฟองโซเดวิสเติมขึ้นไปเนี่ยซ้ายของแคนาดาเนี่ยจะบอดตลอด และวันนี้ต้องมาเจอกับทางฝั่งฝรั่งเศสนึกดูดิว่าซ้ายมันเจอขวาฝรั่งเศสอ่ะเท่ากับว่าขวาฝรั่งเศสคือใคร คืออุสมันเดเบเล่หรือไม่ก็เอ็มบัปเป้ เข้าใจไหมซ้ายซ้ายแคนาดาเนี่ยต้องมาเจอขวาฝรั่งเศสถ้ากับว่ามันต้องเจอกับทางฝั่งของอุสมันเดมเบเล่อุสมันอุสมันเดเบเล่หรือไม่ก็ต้องเจอเอ็มบัปเป้ซึ่งเอ็มบัปเป้มันเล่นได้หมดแหละแนวแนวรุกเนี่ยมันเล่นได้หมดอยู่ที่ว่าดีดีเอเดชองเนี่ยจะจับไปเล่นตรงไหนถูกไหมและสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้ที่ ที่คาดการว่าจะลงให้กับทางฝั่งฝรั่งเศสอย่างที่บอก ผมใคร สื่อต่างประเทศเนี่ยวันนี้หั่นกำแพงหั่นราคามาเรียบร้อยแล้วว่าอังกฤษคือเต็งหนึ่ง ฝรั่งเศสคือเต็งสองเยอรมันคือเต็งสามเต็งสี่คือโปรตุเกส เต็งห้าคือสเปนเต็งหกคือฮอลแลนด์อย่างที่บอกว่าใครจะเต็งไม่รู้ สองทีมเนี้ยฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยแล้วก็เยอรมันคือสามทีมเต็งแต่ผมเนี่ยยกให้ฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ยูโรสำหรับผมเลยนะ อังกฤษจุดด้อยของมันมีอยู่สองอย่าง อังกฤษจุดด้อยมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือ โค้ช สองคือไม่มีผู้เล่นที่เก๋าเกมและมีความเป็นผู้นำซึ่งมีมีแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวมีแค่แฮร์รี่เคนคนเดียวที่เก๋าเกมและเป็นกัปตันทีมเป็นผู้นำซึ่งก่อนหน้านี้อังกฤษที่พาเข้าถึงรอบยูโรนัดชิงได้มีแฮนเดอร์สันมีแม็กไกวร์ซึ่งสองคนนี้มันเป็นมีความเป็นผู้นำอยู่แล้วแฮนเดอร์สันเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานและเป็นกัปตันทีมอัลอิติฟักอะไรของเขาแหละแล้วก็ก่อนจะย้ายมาอาแจกแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นกัปตันแมนยูมีความเป็นผู้นำต่างกันตัวที่เก๋าเกมตัวที่มีผู้นำเนี่ยคืออังกฤษเนี่ยโละระบบลูกรักออกหมดก็จริงแต่มันเสียตรงที่มึงไม่เอาตัวที่มีความเก๋าเกมมีความเป็นผู้นำมาอยู่ นึกออกไหม ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปทางไหนไปผมให้ไปที่กำแพงโอเวอร์เต็มเวลา สองจุดเจ็ดห้า ฟินแลนด์นะ ให้ไปกำแพงโอเวอร์เต็มเวลา สองจุดเจ็ดห้า สำหรับฟินแลนด์ นี่แหละคือสิ่งที่อังกฤษเสียข้อเสียอังกฤษเลยอย่างที่ผมบอกแหละว่ามึงมีคนเก่าเกมและมีความเป็นผู้นำแค่คนเดียวคือแฮร์รี่เคนซึ่งมันไม่พอที่จะดูแลน้องๆในทีมถึง ยี่สิบกว่าคนน่ะอย่างก่อนหน้านี้แฮนเดอร์สันติดทีมชาติหลายคนอาจจะคิดรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลอ้าว นับหนึ่ง นับหนึ่งใครทันไหมบอลสด เอานับหนึ่ง เร มาดิ โอ้งงหน้า YouTube ไม่ต้องงงนะผมให้แนวทางบอลสด แล้วมันมีสกอร์ผมจะเป็นคนที่ดีใจเวอร์หน่อย หน้า YouTube ไม่ต้องยงไม่ต้องงงนะบอลสดมีสกอร์ผมก็จะคึกคักอย่างเงี้ยแหละ นี่แอคเลย เออของแท้ จัดไปเดี๋ยวต่อให้อังกฤษนะ เดี๋ยวพูดถึงอาสเปนต่อไอ้ไม่ใช่สเปนพูดถึงฝรั่งเศสต่อ เดี๋ยวพูดถึงฝรั่งเศสต่อให้ อย่างที่ผมบอกว่า อังกฤษ ข้อเสียมันคือโค้ชและหนึ่งสองเลยมันไม่มีกัปตันทีมไม่มีคนที่เป็นกัปตันทีมและตัวความเก่าอ่ะซึ่งหลายคนอาจจะรู้แหละผมเด็กลิเวอร์พูลผมเลยอยากให้แฮนเดอร์สันติดแต่สิ่งที่ผมจะพูดว่าแฮนเดอร์สันเนี่ยมันมันออกจากลิเวอร์พูลไปนานแล้วตัดความที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลออกไปตัดความเป็นแฟนอังกฤษเข้ามาแล้วกันถือว่ามึงต้องมีแฮนเดอร์สัน อย่างน้อยมึงมีความเก๋านึกออกไหมมีตัวเก๋าที่คอยประคองน้องๆจูดเวลลิงแฮมเนี่ยโอ้โหสนิทกับแฮนเดอร์สันขนาดไหนมีอะไรถามแฮนเดอร์สันตลอด ซึ่งเนี่ยแม่งเหมือนจะมีใจมาลิเวอร์พูลแต่ก็ไม่มา <laughs> หลอกเล่นอย่างน้อยมีแม็กไวที่ติดได้แม็กไวเนี่ยผมเสียดายนะส่วนตัวผมเสียดายแม็กไวผมแฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่แฟนแมนยูนะเสียดายแม็กไวที่โดนตัดจาก รายชื่อยี่สิบหกผู้เล่นซึ่งแม็กไวมีความเก๋าหนึ่งเลยแม็กไวมีความเก๋าสองแม็กไวมีความเป็นผู้นำถึงแม้ว่าเอาแบบไม่คอนเทนต์อ่ะ คือตัวเองแม็กไวมีความมีความเมียนมาเพียรมานะที่เด็กแมนยูหลายคนต้องเอาแม็กไวเป็นตัวอย่างถูกไหมจากผู้เล่นที่แม่งโดนด่าโดนทุกอย่างสู้คำครหาฝึกฝนตัวเองขึ้นมาเนี่ย จนมาเป็นตัวหลักได้อีกหนึ่งครั้งสำหรับแม็กไวควรที่จะติดทีมชาติอังกฤษเป็นอย่างมากมีความเป็นผู้นำมีหลายๆอย่างมีวุฒิภาวะด้วยแล้วก็ทุกอย่างอ่ะแม็กไวไม่ควรหลุดออกจากยี่สิบหกผู้เล่นขุนพลของทีมชาติอังกฤษเลยควรติดมากกว่ามาร์เกฮีด้วยซ้ำต่อให้มาร์เกฮีฟอร์มดีรู้เข้าใจ แต่อังกฤษเนี่ยตัดผู้เล่นกองหลังไปสองคน เบสเวด สามคนด้วยซ้ำเบสเวดแม็กไว เบสเวดแม็กไวแล้วก็คอนซ่าคอนซ่ามันไม่ควรติดอยู่แล้วอ่ะผมเด็กลิเวอร์พูลคอนซ่ามันไม่ควรติด โจโกเมสก็โอเคเล่นได้ทุกตำแหน่งในกองหลัง นี่แหละคือจุดบอดของอังกฤษที่ผมจะอธิบายแต่กลับกันฝรั่งเศสมีชิลู มีกองเต้มีกิตมัน มีมาคัตตุลามมีหลายคนที่สามารถประคองน้องๆได้ และสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝรั่งเศสวันนี้ไมค์เมยองเนี่ยโคตรเหนียวหลายคนเนี่ยพูดถึงโกฝรั่งเศสอาจจะนึกถึงฮิวโก้โยลิสแต่ต้องบอกว่าไมค์เมยองถ้าถามแฟน เอ ซี มิลานเนี่ยโอ้โหโคตรรักเป็นของฟรีที่ได้มาจาก เป็นของฟรีที่ได้มาจากหมักเซยอ่ะไมค์เมยองคือของฟรีที่คุ้มค่าเป็นโกที่เหนียวมากๆและหลังจากไมค์เมยองมา เอ ซี มิลานทุกคนลืมจารอนจิดันนาดอนนารุมาไปหมดเลยคือไมค์เมยองแม่งเก่งมาก โจนาธานเข้าวิลเลียมสลีบา ขออภัยครับ วิลเลียมวิลเลียมสลีบาไม่ต้องพูดถึงนะว่าวิลเลียมสลีบาฤดูกาลนี้ดีแค่ไหนยืนคู่มากันเยสคือคู่กองหลังที่ไม่เสียประตูให้แมนซิตี้สักประตูเดียว สลีบาคือโหดมากเบนจามินปาวานกองหลังของอินเตอร์มิลานอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้เสียประตูอยู่แค่กี่ประตูและเป็นแชมป์ การโชว์เซเรียอาด้วยเบนจามินเบนจามินปาวานคือคนที่กดประตูใส่โครเอเชียนัดชิงถ้าใครยังจำกันได้นะเบนจามินปาวานแล้วก็เตโอเฮอร์นันเดสจากเอซีมิลานอู้หูไม่ต้องพูดเป็นแบ็คขวาเป็นแบ็คซ้ายที่แทบจะดีที่สุดในโลกแล้วเตโอเฮอร์นันเดสเนี่ย ส่วนกองกลางอาเดียงลาบิโอคือคนที่คว้าแชมป์โลกกับทางฝั่งฝรั่งเศส ออเรเลียงชัวเมนี่โอ้โหแน่นอนชัวเมชัวเมนี่กับคามาเวนกาคือสองกองกลางอนาคตไกลของเรอัลมาดริดเนี่ยวันนี้จะยืนคู่กันโซนแนวรุกโคโลมัวนี่ โอ้โหตัวนี้ตัวของปารีสแซงต์แชร์กแมงถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงแต่แน่นอนแหละโอ้โหก่อนที่จะย้ายมาปารีสอยู่กับทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นและผลงานโคตรดีโอลิวิเยชิลูอ่ะอย่างน้อยได้ความเก๋าชิลูเป็นกองหน้าที่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหาอะไรเลยแต่ทำประตูให้ทีมชาติฝรั่งเศสไปกี่ประตูแล้วชิลูเป็นคนที่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหาไม่ต้องเหนียวอะไรเลยแต่เป็นคนที่ทำประตูได้ตลอด คิลิยันเอ็มบัปเป้โอ้โห ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างของทางฝั่งฝรั่งเศสเลยจริงๆอ่ะวันนี้ฝรั่งเศสต้องเจอแคนาดาอย่างที่บอกไปว่า แคนาดาเนี่ยอัลฟองโซเดวิสกับโจนาธานเดวิสคือสองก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 องหลังกองกลางฝั่งซ้าย ซึ่งฝั่งซ้ายถ้าเปรียบเนี่ยซ้ายแคนาดาเนี่ยต้องมาเจอขวาฝรั่งเศส เจอใครอ่ะเจอเอ็มบัปเป้ เจอโคโลมูนี่ไหวไหมล่ะเจอเอ็มบัปเป้เนี่ยเพราะชิลูเล่นกลางหน้ากลางหน้าเป้าเออชิลูเล่นหน้าเป้าแสดงว่าขวาเนี่ยก็ต้องเป็นเอ็มบัปเป้ที่ต้องเล่นและต้องมาเจอกับอัลฟองโซเดวิสที่มันต้องเติมเกมบุกอ่ะ ซึ่งวันเนี้ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดคู่ทางฝั่งของฝรั่งเศสมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไหลขึ้นไปสองช่วงตัวแสดงว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเห็นแล้วว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องมีประตูต่ำๆสองประตู ถึงกล้าเปิดมาขนาดนี้แล้วก็คู่คู่ฝรั่งเศสเอาจริงๆผมชอบกำแพงโอเวอร์นะ ผมชอบกำแพงโอเวอร์ที่สามสองห้าสำหรับฝรั่งเศสกับแคนาดาสวยเหมือนกันกำแพงโอเวอร์สามสองห้าคือตัวเลือกที่โอเคที่สุดสำหรับฝรั่งเศส ส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหเจอเอกวาดอร์อาร์เจนตินาเนี่ยไม่ไม่ต้องพูดถึงเราเนาะคือมึงแชมป์โลกอ่ะแม่ง สุดๆแล้วอาร์เจนตินาณตอนนี้ก็คือเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้วเพราะพวกเขาเพิ่งคว้าแชมป์โลกมาที่กาตาร์เมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อสองปีที่ผ่านมา
พอใจกับสิ่งสุดท้ายที่ทำให้เธอเมื่อรักหมดความหวานก็เหมือนชานอ้อย
อาร์เจนตินาเนี่ย เพิ่งเจอกับเอกวาดอร์เมื่อ เมื่อประมาณปีที่แล้วกะปลายปีที่แล้วก็เป็นอาร์เจนตินาที่เอาชนะทางฝั่งของเอกวาดอร์ไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์
ใด เธอเบื่อฉัน บอกให้เป็นรางวัลกับคนที่รักเธอหมดทั้งใจ
เพราะว่ามันอยู่แถบโซนอเมริกาใต้ด้วยกันอยู่แล้วทั้งอาร์เจนทั้งเอกวาดอร์ส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โหฟอร์มเหลือร้ายมากๆห้าเกมหลังชนะไปสี่แพ้หนึ่งแพ้เนี่ยคือแพ้ให้กับอุรุกวัยในการคัดเลือกบอลโลกซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย นับตั้งแต่แพ้ซาอุ หลังจากนั้นเนี่ยอาร์เจนตินาไม่แพ้ใครเลย ดูได้เลย คือฟอร์มดีมากอาร์เจนตินาคือทุกอย่าง perfect จริงๆสำหรับอาร์เจนตินา แล้วก็ ห้า เกมหลังของทางฝั่งเอกวาดอร์ ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดเอกวาดอร์เนี่ย แพ้ให้กับอิตาลี สอง ประตูต่อศูนย์ ซึ่งพอดีคำเลยวันนั้นเวทเปิดมาให้อิตาลีเป็นต่อที่พอดีคำเลย อาร์เจนตินาเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะ พูดยังไงก็คือพูดไม่หมดจริงๆ อาร์เจนตินา ณ ตอนนี้เขาก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่ณเวลานี้ อาร์เจนตินาเนี่ยสภาพความพร้อมผู้เล่นเนี่ย คือ perfect ทุกตำแหน่งจริงๆ คือจะพูดยังไงก็หาว่าอวยอ่ะ <laughs> ผู้รักษาประตูเนี่ย เอมิลิโน มาร์ติเนส โอ้โห แม่งไม่ต้องทำอะไรเลย แม่งเหนียวชิบหาย มาร์ติเนสเนี่ย คือคนที่สานฝันให้ลีเนล ลีโอเนล เมสซี่จริงๆ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะไปดูบอลสดหน่อยละกัน สำหรับบอลสดนะ เดี๋ยวเรารอไปคู่ทางฝั่งของฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด กำแพงโอเวอร์แรกเนี่ย เปิดมา หนึ่งช่วงตัว ศูนย์เจ็ดห้า กำแพงโอเวอร์คู่ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรากด โอเคนะ ทางฝั่งของอาร์เจนตินาต่อ เอมิลิโน มาร์ติเนสยืนเฝ้าเสา แล้วก็ทางฝั่งของกองหลังเนี่ย กอนซาโล มอนเทียล แล้วก็ทางฝั่งของคริสเตียนโรเมโร เล็กซานโด มาร์ติเนส โอ้โห แค่คู่นี้ก็สบายๆแล้ว ส่วนซ้ายเนี่ย มาโกส อากูน่า แล้วก็ทางฝั่งของกองกลาง เลอันโด ปาเรเดส ของโรม่า แล้วก็ จีโอวานนี่ โลเซนโซ แล้วก็เอนโซ เฟอร์นันเดส เลโอเนล เมส ไม่ใช่ ไอโรเซน โลเซนโซเนี่ยไม่ได้ลง น่าจะเป็นเลฮันโด เลอันโด ปาเรเดส แล้วก็ทางฝั่งของเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ย ไม่แน่ใจว่ายังเจ็บอยู่ไหม สำหรับแฟนเชลซีบอกผมหน่อยนะ เอนโซ หาย หายหรือยังผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็น่าจะใช้เป็นโรดริโก เดปอล บอดี้การ์ดของเลโอเนลเมสซี่ ถูกไหมโรดริโก เดปอล บอดี้การ์ดของเลโอเนลเมสซี่ แล้วก็ขาดไปไม่ได้ ทางฝั่งของเลโอเนลเมสซี่เนี่ย ผู้เป็นทุกอย่างของอาร์เจนตินาจริงๆ แล้วก็กองหน้าตัวกองหน้าหน้าเป้าเนี่ย เลาตาโร มาร์ติเนส ผู้ที่พาผู้ที่พาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์สคูเดโตได้ในปีนี้ แล้วก็เลฮันโดกานาโช ผมเกลียดแม่งชิบหายเลยกานาโชอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่าอาร์เจนตินาเหนือเหนือกว่าทุกอย่างทั้งด้านผู้เล่น แล้วก็ขุมกำลัง แล้วก็ทุกอย่างฟอร์มโดยรวมฟอร์มส่วนตัวอาร์เจนตินาเหนือกว่าแน่นอนอยู่แล้ว อาร์เจนตินาวันนี้ใครไม่ไปก็ถือว่าพลาดมาก ผมว่าอาร์เจนตินาเนี่ยแม่งเป็นตัวที่สวย สวยมากๆ แล้วก็สวยที่สุดในค่ำคืนนี้แหละ จริงๆสำหรับอาร์เจนตินา และเวทเนี่ยเปิดมาไม่ได้แรงไม่ได้แรงด้วย เตะหกโมงเช้าเปิดมาหนึ่งช่วงตัวกระซวกให้ยับครับอาร์เจนตินาวันนี้ต้องไป อาร์เจนตินาคือตัวแก้รอบเช้าที่ดีที่สุดเลยอ่ะอืมที่ดีที่สุดเลยอ่ะ แล้วก็เนี่ยที่ชอบชอบนะ ผมชอบฝรั่งเศส อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาฝรั่งเศสจอร์เจีย แค่นั้นเลย แล้วก็มันจะมีพวกบอลบอลนอร์เวย์อย่างเงี้ย ไอ้คู่เนี้ยเดี๋ยวผมจะไปนั่งคัดอีกอีกทีว่าคู่ไหนมันน่าจะสูงมั่งนะ เดี๋ยวเรารอไปกำแพงโอเวอร์คู่ฟินแลนด์กัน ตอนนี้ไปตัวไหนครับโอ้โหจานเนี่ยเรียกผมจะเรียกผม น้องชายก็ได้พี่ชายก็ได้ รอไปฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ดครับสำหรับฟุตบอลเรียลไทม์นะหน้า YouTube ไม่ต้องงงว่าบอลเรียลไทม์คืออะไรบอลสดเนี่ยแหละแม่งเป็นบอลที่สี่สิบห้านาทีกินจบเลยไม่ต้องรอลุ้นเต็มเกม หน้า YouTube บางทีมันมันมันเข้าใจยากนะแบบว่า คือบอลสดนี่แหละบอลเรียลไทม์ที่ผมหมายถึงเนี่ยคือบอลสดไปครึ่งแรกมีประตูปุ๊บกินปั๊บไม่ต้องรออะไรเยอะแยะ แล้วก็ใกล้ยูโรแล้วเนาะโอ้โหเสื้อยูโรผมก็ไม่ได้ซักเลยวันนี้ใส่เสื้อย้อนยุคของนิวคาสเซิลแทน เดี๋ยวเรารอไปคู่ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ดกันโอเคไหม กินกาแฟให้คาเฟอีนแม่งถึงไปเลย ให้ฉันนั้นมาคิดถึงเธอเดี๋ยวรอไปบอลสดคู่ฟินแลนด์ โอเคนะบอลตามทรงวันนี้ครับทุยเอาไม่ใช่ เสียงมันดังเดี๋ยวนะ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจากเดอะ
ผมว่าวันนี้ อาร์เจนตินาเนี่ยแม่ง สวยสุดแล้วแล้วแม่งน่าจะไม่ไม่พลิกอ่ะ อืมตามทรงสุดแล้วอาร์เจนตินานะ
สรุปแล้วทีมชาติไทยจะเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่ ตัวแปรสำคัญครับอยู่ที่เกาหลีใต้จริงอยู่ว่า
เจ็ดโคตรสวยเลย สารเร็ว อ่ะ มายังหวะยังนะกำแพงกำแพงโอ้ยยังไม่มานะ สวัสดีแฟนๆหน้า YouTube ด้วย โอ้โห ทักทายกันได้นะ ไม่ใช่ฟังอย่างเดียว เดี๋ยวท้ายไลฟ์สรุปแนวทางเหมือนเดิม ฟินแลนด์เนี่ยกำแพงมาแล้วนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ฟินแลนด์มาแล้ว เดี๋ยวรอวอเตอร์ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเรากดไป คู่นี้มั่นใจมาก ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย การันตีสูงแรกเลย ก็เข้าใจ ก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องของเรามันจบไปแล้ว
บ่ควรแอวบ่ควรทักทายย้านเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน จักเป็นหยังน้อหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ
สวัสดีครับ ใกล้แล้วนะ
คือกัน
มันใกล้จะมาแล้วนะวอเตอร์เนี่ย
หยังจั่งมันทักมา
ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้า ฮู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า
เจ้ากับเขาสิมีปัญหา
แต่มันบ่ทันสาวหา
เจ้าก็อย่าใจร้าย
มาย่างมาย่างกำแพงเนี่ย
ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี
บ่ทันสาวฮักอ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้อ่ะฟินแลนด์ยูยี่สิบเอ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาแล้ว วอเตอร์นิดเดียว แปดสิบ เมื่อไหร่เดี๋ยวเรากดพร้อมกัน คู่ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เล็งไว้ดีๆนะ สูงแรกฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด คู่นี้การันตีให้หนึ่งประตูเลยโคตรชอบ อ่ะมาแล้วครับกดพร้อมกันเลย ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับลิทัวเนีย ยู ยี่สิบเอ็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาแล้ว กดพร้อมกันเลยนะสำหรับฟุตบอลเรียลไทม์หรือฟุตบอลสดตอนนี้เนี่ย คิดว่ามีแน่ๆหนึ่งประตูเลย
ฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์ใดเลยอยู่คนเดียวในตอนนี้เหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยใครที่ไหนจะอยากไปเอาน้ำมันลนไฟ
ออสเตรเลียวัดบาปได้ไหมพี่ วัดบาปได้ไหมโอ้โห อย่าไปวัดกับมันเลยนะบอลออสเตรเลียเนี่ย ไม่น่ามีออสเตรียออสเตรียนะไม่ใช่ออสเตรเลียออสเตรียเดลิก้าใช่ไหมไม่น่าไม่น่ามี เจ้ากับเขาสิมีปัญหา แต่มันบ่ทัน
เศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลา ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้
ตอบจาก
ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเศร้าหา
ว่าทำฟัง ไอ้ก็โทรหา
อ้ายก็โทรหา
ได้บ่
ได้บ่ตอนนี้ รำตาอ้ายได้บ่
เฮ้ยบาปเลยนะ ไปไหนดิโอ้โห บาปเลยนะฟินไอ ออสเตรียที่ถามผมมา จะรั่วเลย ไปไหนดีฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ดครับ บอลสดตอนนี้ให้ไปฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ดครับ
พยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉันห้าใบแต่แบงค์พันก็ห้าเธอเคยลง story
จะชอบหนุ่มตีคนละเธอฉันหุ่นหมี
เขาใส่สแลกใส่กางเกงขาก๊วยเพราะฉันมันสักกระบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเป็นหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเป็นสากลฉันฟังปีศูนย์สองฉันเลยยังเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูง
โอ้ยฉันใช้หุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของรู้ สีญี่ปุ่นมาชอบตัวไหนครับ ญี่ปุ่นมาชอบตัวไหน ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นก็ชอบเนี่ยแหละครับฮิโรชิมาเนี่ยแหละ แต่ว่าหูกำแพงแม่งลงไวมาก ตอนแรกฮิโรชิมาศูนย์เจ็ดห้าน่าไปนะ ตอนนี้ต้องถ้าจะไปเนี่ยต้องไปหนึ่งครึ่งตัว แต่ หมายถึงบอลสดใช่ไหมหรือยังไง แต่ถ้าถามว่าตัวรอบเย็นเนี่ย ผมให้ไปที่ฟินแลนด์เป็นตัวเน้นผม ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ส่วนบอลสดให้ไปฟินแลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
Let's go.
จำในเธอในความต่าง
จำหัวใจในความต่าง และบางครั้งไม่ใช่เรื่องระยะ
บางครั้งไม่ใช่เรื่องระยะห่าง
เธอพูดไม่ดีเธออาจจะมีที่มองคลอนนึกถึงวันแรกที่รักกันให้ลองย้อน ผิวเผินฉันอาจจะดูทำดี
คู่เนี้ยน่าน่ามีมากจริงฟินแลนด์
วิชาดูมันหัวใจฉันไม่เมไม่ได้เจ้าชู้อยากให้เธอคอยดูแลคือเหตุผลที่งอแงแต่กับเธอคนเดียวรู้ว่าเธอร้ายรู้ว่าเธอน่ะแรงเธออยากลองใจว่าคิดอะไรลองแสดงฉันก็ยอมเธอแล้วแต่ก็ยังไม่พอไม่เห็นต้องโวยวายกันสิ่งมันจะมาฆ่ามาแกล้งใครก็จะไปรู้ว่าเรานั้นรักกันแขวะฉันบนไทม์ไลน์เป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน
เจอคนเดียว รู้ว่าเธอน่ะแรง ถือว่าถือว่าตามทรงเกือบทุกตัวนะ
ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรรักฉันคนเดียวฉันพอทำไมเธอหมดใจ คุณผู้หญิงรักผมจริงๆใช่หรือเปล่าถามเธอประจำว่าฉันเป็นคนไม่เอาเอาหมกตัวอยู่กับเพลงไม่สนใจสิ่งรอบตัวเผลอละเลยไปขาดความสนใจเรื่องครอบครัวแต่ถ้าฉันมีเธอพร้อมกับ
จริงใช่หรือเปล่า ลงนี้ดีกว่า แทงดู
สักตัวเป็นแฟนของผู้
อ่ะเดี๋ยว